TAC TEAM นะครับ รายงานตัวได้เลยครับ
ทีมเราเดินทางเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับก็ไม่ไกลจากราชบุรีเท่าไหร่ครับผม
จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิง
ก็เคล็ดลับความสำเร็จก็คือต้องอันดับแรกต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านก่อนครับเพราะว่าทีมนี้ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่เราร่วมเล่นด้วยกันมาเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แปดขวบปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่เราร่วมเล่นด้วยกันมาแล้วก็เราไม่เราไม่เปลี่ยนเชฟทีมครับต้องขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนและการฝึกซ้อมอย่างดีครับคือรุ่นพี่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นห้า หก ห้า เจ็ดรุ่นก่อนๆเนี่ยครับคือแรงแรงบันดาลใจชั้นชั้นเยี่ยมชั้นยอดอย่างดีเลยครับผมคือพี่ต้องยอมรับว่าพี่ๆเขาสร้างมาตรฐานไว้สูงครับ
คอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาได้ครับ โอ้โห มาดูตรงนี้ของ TAC TEAM
ขอบคุณกกทนะครับผมสำหรับ รายการดีๆสนามดีๆแล้วก็การจัดการที่เป็นเป็นมาตรฐานครับเพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนเราเด็กๆอะครับได้เล่นสนามแบบที่แบบมืออาชีพเล่นมีมาตรฐานการการจัดการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงครับผมเรายินดีจะไปทุกที่เพื่อให้เด็กไปหาประสบการณ์แล้วก็เพื่อได้ไปต่อยอดด้านการกีฬาและการศึกษาครับผม
เจอพวกเราที่เชียงใหม่แน่นอน